สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจหรือว่า เอฟ ซี หลาน้อย อุ๋งอิ๋ง มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง คำนี้สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดง อยู่ โค้งคาวาซากิครับ ข้างนิคมอุตสาหกรรมอีเทิร์นซีบอร์ดเนี่ยครับปลวกแดงครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนเราทำการแสดงอยู่ พู้นละครับเมื่อนี้เดินทางมาไกลครับเมื่อคืนนี่ทำการแสดงอยู่นวนคร ระยะทางการเดินทางมื้อนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบโลครับ ทีมงานเฮากะเช่นเดิมครับมื้อนี้ติดตั้งระบบ กำลังสิแล้วครับสีสิแล้วเว้นจะน้อยแล้วครับมื้อนี้ ขณะนี้ก็เวลาประมาณสี่โมง ทีมงานจอทีมงานหยังกะสิแล้วเบิดแล้วครับ เหลือแต่ไล่สายไล่ระบบ อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อแลงครับสาวน้อยทำการแสดงอยู่ เอ โค้งคาวาซากิ อำเภอปลวกแดงครับจังหวัดระยอง ผมครับทีมงาน ฟังนี่ก็ที่ฟังไลติ้งของเอ็ดดี้ซาว ทีมบอลบอนอนครับกำลังขึ้นระบบไฟครับ เพราะว่าเมื่อกี้ระบบฉากสีแล้วแล้ว วันนี้ระบบฉากที่คนทัดคนยังขึ้นวันนี้ก็จะเป็นระบบไฟครับ มึงครับไฟ มื้อนี้เราใส่ระบบไฟของปีนี้ เป็นการเทคโอเวอร์ของ เอส พี อี ครับหรือปาโก ปาโก้เด้เนาะโก้หรือโก้ฮะ เสียโก้หรือเสียโก้กันฮะ พี่โก้ เอส พี อี โคราชครับ ฮะ พี่โก้ เอส พี อี โคราชครับบีมปีนี้ของเฮาเท่าไหร่ จาง สี่สิบกว่าเกือบห้าสิบครับ บัดนี้ไฟผ้าไฟซิตี้โอ้ เพียบครับ บีมนี่บีมบีมเท่าไหร่บีม บีมบีมรุ่นใดนี่ รุ่นสามสามร้อยวัตต์เอของ เอส พี อี โดยเฉพาะครับ ทนฝนครับทนแดดทนฝน ห่วย เล็กหน่อยมาจะทางได้อีกเอา เอา เอา โอ้ตัวตึงนะครับนี่ ตัวตึงของ ทีมงานบอลบอนอนครับ พี่น้องคุณ กำลังสีแล้ว เตรียมงานทิประบบ จอพี่นี่ <laughs> พี่น้อง แต่จอพี่สิบไปพี่สี่จุดเก้านี่ของเฮานี่ ร้อยเจ็ดสิบสามก้อนครับไอ้ร้อยเจ็ดสิบสามตารางเมตร สามร้อยสี่สิบหก แบบ ของพี่ ก้อนห้าสิบก็คือ ยี่สิบก้อนครับ เกือบสิบตารางเมตรครับ นี่ครับทีมงานเฮาก็กำลังสิเอาประดับประดา อ่อนแอบ่ได้ครับ มื้ออื่นของเฮาเดินทางบ่ไกลครับมื้ออื่นสบายๆครับพี่น้องเพราะว่าหยัง มื้อเราทำการแสดงอยู่ ลาน ป๋าเกื้อครับ ปลายเกื้อพัทยาสายสามพัทยาเหนือครับพี่น้อง
โอ้
โอ้จานคุม
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้ก็ตัวจี๊ดครับ ตัวจี๊ดของบอลมอนอนเป้เลย
ครับ
รู้สึกว่าลงตัวไป คือกำลังสิโตลง
กำลังคิดลงตัว
<laughs> เออ
แล้วแต่เว้นดอกครับมื้อน่ะ
มันไปเลย แล้วแต่เว้นไปยังหมู่บ้านคือแล้วแต่ซ้ำ คือแล้วสามวันนี่
มันยากดิ
มันเขายากพื้นที่มันจำกัดแม่นบ่
มันยากมันลมมันครับมันยากลม
แต่มื้อนี้มันลานมันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะมันก็เลย
ของไงไปสันมันจูได้เป็นหมื่นหมดแล้วครับ
มันก็เลยเหมาะ โอ้ขันมานี่เต็มหมื่นแล้วครับเบิดนี่ มือแรกแห่งมัน จะ
งานง่ายมันก็เลยได้ไว้แน่
แมนหมู่บ้าน
ต่อก็ไว้อันใดก็ไว้ฉากก็ไว้
หมู่บ้านมันติดลม ติดลมแล้วรถมันเข้าได้เทละขั้นสองขั้นเนาะ
เนียนครับ
อันนี้มันเข้าได้เพิ่มเดียวพร้อมกัน
ครับ
ก็เลยนั่นถือว่านั่นเอาโอเคเอาเหตุงานเหตุงานครับ สร้างขุม ของบลามอนอน ดูแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรถของประดับครับ น้อง มียูทูบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย มีแต่ยูทูบเบอร์ตำกันอยู่เนี่ย อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องเดทเจโอหนึ่งด้วยนะครับ
ช่องเด็ดเดียวครับ
ครับเดทเจโอวันครับ
อ๋อเด็ด เจ โอ วัน โอ้ยลูกศิษย์ของนุ่มโจครับผมครับผมฝากช่องปาล์มนาดและเพื่อน Official ด้วยครับ
ครับฝากน้ำเลยครับ ครับ ติดพ่อโจครับ ครับผม
อันนี้ช่อง ปาโก้โอั
สวัสดีคร บ สวัส้ดีครับแหม
ย YouTube ที่
พระเอกมาแล้วพระเอกพระเอกมาแล้ว
YouTube ที่อายุหลายที่สุดในประเทศ
เอ้ยนี่ครับพระเอกผมมาแล้วครับนี่ครับแม่นั่นสุดยอดบ่
ไอ้สาวน้อย สวัสดีครับ อันนี้อะไร ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สดครับป๋า
ป๋าสวัสดีครับฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
เอ้ยเปิดที่หลังแซงผมแล้วยังมาหาฝากหลาย เป็นตาสั่ง
<laughs> ครับครับฝากด้วยครับ
เอ
อันนี้ช่องป๋าโก้ครับป๋าโก้
อเอา ไปกดติดตามให้คน สี่ร้อยห้าสิบ ไปกดให้ป้าหน้าให้เล่าแซงทั้งโค้งผมไปอีก
ครับครับ ครับผม
โค้งคาวาซากินี่แหละ
ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ
แม่นครับผมที่สีแล้ว
มาครับพี่น้อง เต็มร้านนี่ผมว่าประมาณคนประมาณหมื่นหนึ่งบ่ละครับ
นั่น
บ่มีหม่องอยู่
อ่าเห็นบอก
กด ครับ
สุดยอด ตามนั่นเอามาแล้วเอายูทูบเบอร์มาแล้วครับอันนี้ช่องอีแม่ข่อยได้นี่ช่องอีแม่ข่อยได้นี่
กด กดมารัวๆเลยครับกดมารัวๆครับ ต้องแม่สุภาพ
นี่แอดมิน
เอาพี่น้องพี่ครับ กำลังสีแล้วครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับในการติดตั้งจะว่าเหลือเหลือ เหลือไล่สายไล่ระบบครับจอครับทัดแต่ว่าตัวนี้ lighting กำลังสิขนของโหลดของลงครับพี่น้อง อันนี้ก็ช่องมาอีกแล้วช่องหนึ่ง ช่องหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เฮ็ดช่องน้ำมูมานี่
สวัสดีครับป๋า
ต้นผิดบาดแผลบ่ไว้
เฮ้ยบ่ได้ตัวครับ
<laughs> โอ้ย
มันรู้สึกว่า มันเป็นเป็นอึดอัดไหมเป็นเข็มขัดเคียงโพดไหมครับมันต้องเฮ็ดไหมครับป๋า
อืม ที่ ช่องพอวันคนไลฟ์ไปครับติดตามไลฟ์ไปครับนี่
เอาเบอร์ไปนั่งเฮ้ยบ่แล้วเนาะ
เป็นพันไป เออเดี๋ยวก็ได้
เอาฝาก ฝากเนี้ยช่องเงิน เอฟ ซี ป๋าอำนาจกลับมาเบิ่งให้เนี้ยครับ
เอาฝากฝาก เอฟ ซี ช่องปามนาดฝากกดติดตามช่อง
พยาบาลลำเพิ่นเราไปเที่ยวครับ
เอ่อพยาบาลลำเพลิน Official ครับฝากที่นี่ครับ
ฝากนะครับผมขอบคุณเลย
กำลังมาใหม่ครับคนขับรถคนขับรถ
มาใหม่ครับแต่มาคนเก่าหน่อยครับ
เอ่อมาไหม
เก่าบ่เก่าซื้อเถ่าพร้อม
<laughs> เอาไปด้วย โอ้ ยูยูทูบผมเป็นหัวหน้าคนขับรถที่อายุหลายที่สุดแล้วครับตอนนี้ เจ้าเดี๋ยวนี้ก็พูดแล้วครับ
เป็นผู้อาวุโส
สวัสดีครับ
ตู้ตู้เบสของยังเนาะป๋านะ
เป็นผู้พักแน่แล้ว
ตู้เบสของชอช้างออดิโอครับ
อ๋อจอช้าง
พี่น้อง นี่ครับกำลังกลางปีกเสียงกลางของอเมเจอร์
เสียงกลางเสียงกลาง อาเมเจอร์
ประทายของเฮียทรง ครับผมขุมพลังก็เป็นของช้างตาแดง
ตาแดงเลยเนาะ
ครับช้างสามเฟส
สามเฟส
ถูกต้องครับ พี่น้อง กำลังกลางปีกแล้วครับ นนทนันเศร้า
แล้วกลางปีกไป มาเบิ่งเด้อพี่น้องมาแล้วนี่
ครับครับ
หนักแน่น
อืม รับรองว่าระบบเบสระบบซาวระบบ เสียงกลางแหลมนี่ซาวชัด ระบบ กระแทกดังฮึบฮึบฮึบเลยนะครับพี่น้อง
ไข่ไข่สันเลยเนาะ
แมน <laughs> ระบบไข่กระพือครับผมเอาครับมื้อแรงเจอกันครับที่ร้าน ข้างสนามโค้งคาวาซากิครับบริษัทคาวาซากิประเทศไทยครับนิคมอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมอะไร ที่เช่นซีบอร์ดใช่ไหม มันขึ้นของอะไรคาวาซากิเนี่ย
อันนี้ของ
มันมันเป็นอันเขตอำเภอปลวกแดงมันมันมีความ
มันก็ติดกันแหละกับอีเทิร์นน่ะแต่ว่ามันมันนิคมปลวกแดงหรือนิคมอะไร
เนี่ย
ผมไม่แน่ใจ
ผมไอ้ไอ้ผมเห็นมาราคาวาซากิครับ
หิมราชอ๋อคาวาซากิครับผม เอาครับ เจอกันครับมาแรงคุณละครับกลางปีกแล้ว
เอาไม่เต็มเจ้าก็ไปยืนแบบมั่นใจแต่ไม่เต็ม
ออกเมเต็มออกมา
บ่บ่เป็นหยังดอกเออไม่เต็มมา เอาบ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยัง
คุณละครับ มาแล้วครับ เจอเอาครับเจอกันครับมาแรงครับ
มาเด้อมาเด้อมามือเด้ออยู่นี่เด้อมาเทรนเทรน